สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่ใกล้อยู่ไกลกะสวัสดีครับ นี่คือบ้านสวนยูฟ่าครับนายยูโร บ้านสังแปนครับตำบลแว้งอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ได้ออกมาบ้านสวนยูฟ่าครับมาดูแลหลายๆอย่างครับ หัวสิงไข่ปลูกไม้แน่ ม่วงเบาไตแน่ลมพัดลมตีเมื่อวานฝนตกครับฝนตกบ้านเพื่อนๆเพียงใดเนาะพี่น้อง ทางนี้มีฝนครับแต่ลมก็ ธรรมดาจะเป็นธรรมชาติครับ บ่หลายบ่แห้ง มื้อนี้มาเอาดอกแค่ครับบ้านสวนยูฟ่า กลับเบิ่งนำกันครับเพื่อนๆบ่ได้หลายมื้อนี้ ก็พอได้ กินได้ท่านครับ ครับคือดอกแค่ ได้บรรจุถุงเข้าบ้านครับ มื้อนี้สวยแล้วพี่น้อง นี่ครับ ปลูกต้นแค่ก็ได้ผลผลิตดอกแค่ครับผม ได้ดอกแค่ เบิดครับ <laughs> ได้คู่หนึ่งครับพี่น้อง นี่คือบ้านสวนยูฟ่าครับ วิถีชีวิตของ ชาวภาคอีสานเฮา เกษตร หัวไฮไปหน้าปลูกไว้ครับ เป็นดอกแค่เป็นหัวคาหัวสิงไข่ เป็น สินค้าท้องถิ่นได้ครับผม ลองปองแปงไปแต่ละมือแต่ละวัน หน้าแล้งก็ได้เก็บตลอดครับดอกแค่ของพ่อใหญ่เสนบ้านสวนยูฟ่า หน้าฝนก็เก็บตลอด เพิ่นสิหยุดประมาณเดือนหนึ่งครับเดือนหนึ่งตอนนั้นเป็นตลอดครับดอกแค่ เขาเก็บดูเป็นดูครับแท่งดอกเรื่อยๆ ถ้าบ่เก็บ เพิ่นก็บ่เป็น <laughs> เพิ่นบ่แท่งดอกครับเฮาต้องแท่งเอา ออกเรื่อยๆประมาณนี้ ผมคิดว่าแต่ว่า ต้นอื่นๆที่ หมู่เพิ่นบ่เพื่อนๆเพิ่นบ่เก็บ บ่ซอย ก็แห้งเป็นมากไปก็จบไปเลยครับบ่ค่อยออกอีก อันนี้ผมซอยตลอดครับออกมาผมซอย ผมต่อย เอาไป บริโภคไปกินไปท่านไปเป็นสินค้า ของท้องถิ่นได้ครับนี่คือดอกแค่บ้านสวน ครับเบิ่งน้ำกันไปอีกจักหน่อยครับผมสิพา ออกไปเบิ่งหัวสิงไข่ครับหัวสิงไข่ที่ปลูก นี่ครับ 1 2 3 4 5 6 7 7แปลงครับ7แปลง ก็คิดว่า สิแก้ตัวไม่ขาดน้ำบ่ท่วมครับ อาจ ได้ผลผลิต ปีที่แล้วผลผลิตบ่ได้ครับบ่เต็มที่เพราะว่าน้ำท่วม เพิ่นก็เลย ให้ผลผลิตบ่ได้หลายครับ ปีนี้ถ้าหาน้ำบ่ท่วมก็เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ บ่ต้องย่อท้อ คือว่าบ้านเฮา ต้องปลูกกิน ปลูกถั่วปลูกแตงฝนตกมาเดือน 5ต่อเดือน6ประมาณนี้ครับปลูกพ่อแม่พาปลูก ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาทักทาย มาเป็นกำลังใจพ่อใหญ่ตาเสนครับบ้านสวนยูฟ่า ก็ที่หยุดคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับคลิปหน้าก็จังพ้อกันใหม่ให้กำลังใจพ่อใหญ่ตาเสนเด้อกดไลค์กดแชร์ ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ